สวัสดีครับ สวัสดีกับรายการเกษตรกล้วยๆครับ เกษตรกล้วยๆพามาสวนดาวเรืองของป้าแก้วที่เราเคยพามาดูกันครั้งก่อนนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูกลเม็ดวิธีการทำดาวเรืองให้ได้ดอกดีและมีคุณภาพ วันนี้จะทำเรื่องอะไรครับป้าแก้ว
เด็ดยอดค่ะ
เด็ดยอด
เราจะเด็ดยอดค่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
จิ้มน้ำพริกได้ไหมครับ
<laughs> ก็ลองกินกันได้นะ
อ๋อนี่ส่วนใหญ่แล้วป้าแก้วเด็ดแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าเรายังไม่ ค่ะ
อ้าวยังมีตัวอย่าง
ถ้าเด็ดไปแล้วแต่ถ้ามันมีตัวอย่างก็คือว่าเอาไว้สักสี่คู่
ไหนสี่คู่นับยังไงอะป้า
สี่คู่หนึ่งสองสามก็สี่ละอันเนี้ยสี่เราก็เด็ดออกเนี่ย
อ๋อ อย่างนี้ ก็คือจบแล้ว
จบแล้วค่ะ
อันนี้ที่เราเด็ดอย่างเงี้ย เอามือเด็ดหรือว่ากรรไกรเด็ดเอามือเด็ดก็ได้อย่างเงี้ย
เอามือเด็ดก็ได้ค่ะถ้าเช้าๆหน่อยมันจะหักง่ายเพาะเลย
อ๋ อ ถ้าเด็ดแล้วมันก็จะเป็น
มันก็จะเป็นพุ่มแบบเนี้ยเนี่ย
อ๋อ มันจะแตกกิ่งจากที่
ค่ะ แต่
มีแค่ต้นเดียวตรงๆใช่ไหม
สี่มั่ง บางทีก็ห้าแล้วแต่ <laughs> เด็ดไป
ประมาณเอาใช่ไหมครับ
ประมาณแต่เราก็อยากให้มันได้เต็มที่ก็สี่
อ๋อจากที่เป็นต้นเดียวตรงๆนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ
เด็ดแล้วก็จะเป็นพุ่มอย่างนี้ใช่ไหม1 2นับก่อน3 4 5 6 7 8
ข้างล่างเราก็ไม่เอาเพราะมันไม่ค่อยโต
ก็ได้เป็น8กิ่ง
ค่ะ
อ๋อเป็น8กิ่งใหญ่ที่ออกมานะครับถ้า8กิ่งนี้เราจะได้ดอก จัมโบ้กี่ดอกครับ
ก็8 ดอกนะคะ
8ดอกเอางั้นเราไม่เอา10ดอกแล้วป้าแก้ว
<laughs> มันก็จะเล็กไงถ้ายิ่งเราเอาดอกเยอะไว้มันก็เล็ก
อ๋อ มันก็จะเล็กอันนี้ตรงนี้ปลูกมากี่วันแล้วครับ
ปลูกมาประมาณ เดือนแล้ว
ประมาณ1 เดือนเนาะ
เดือนแล้วเพราะว่าฝนมันตกเนาะ
ปีนี้ฝนดีแค่
มันแฉะ
นะครับก็เพิ่งหยุดไปนี่เองเนาะ
ค่ะ
หลังจากนี้อีกประมาณกี่วันครับที่ได้เห็นดอกเขาเนี่ยครับ
อันนี้นะอันนี้ก็20 วันจะได้ไหม
20 วัน
20 วันถ้ามันหนาวนะคงได้
ป้าแก้ว
เพราะว่าหนาวก็
แค่ 20วันก็จะถึงได้เห็นดอกนะ
ได้ค่ะเพราะว่าเนี่ยมันก็ใกล้แล้วนะใกล้จะตุ่มแล้วนะเห็นไหมเนี่ยมีตาหมดแล้วเนี่ยตาตุ่มขาวๆอยู่ข้างในเนี่ย
อันไหนครับไหน อ๋อใช่อันนี้เป็นเริ่มมีดอกอ๋อ
เริ่มมีดอกแล้วค่ะ
อันนี้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
เพราะว่าอายุมันเยอะแล้วนะต้นไม้เนี่ยแต่ว่ามันมางานน้ำ
แล้วทำยังไงเตียนจังเลยป้าแก้วร่องเนี่ย
<laughs> ก็นั่งเด็ดถอนหญ้ามันไงคะ
อ๋อ
ถอนหญ้ามัน
อันนี้ตรงระหว่างท้องนี่ไถไหมป้าแก้ว
ไถค่ะเอารถไถเข้ามาไถเพราะอันนี้มันกว้างหน่อย
ไถบ่อยไหมครับ
ไถหนเดียว ก็เหมือนก็เอารถไถมาเดินแหวกขึ้นข้างนี้แล้วก็แหวกขึ้นข้างนี้ไงคะ
อ๋อ อ๋อแหวกขึ้นซ้ายขวาเรา
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาดินกบโคนต้นเหรอ
ถ้าร่องมันแคบเราก็ต้องเอาไถลากดึงแต่นี่มันกว้างหน่อยเพราะว่ามันแฉะค่ะ
นะฮะ เลยเอากว้างๆใช่ไหมอันนี้เป็นเทคนิคก็คือให้น้ำระบายใช่ไหมเพราะปีนี้
ค่ะ ให้น้ำมันไปได้เนี่ย
ฝนดีเหลือเกินใช่ น้ำยังลดอยู่ไหมหน้าฝนอย่างเงี้ย
ลดค่ะ
ยังลดทุกวันเลยครับ
ก็ลดทุกวันเนี่ยถ้าฝนตกแล้วฝนมันหยุดปุ๊บเนี่ยมันไม่ทันมันปรับตัวไม่ทัน
ดูฮะ ดูราก ของดาวเรืองที่น้ำเสาะ รากเยอะมากครับ ในระหว่างแปลงนะแก้วจะปลูกแถวละ แปลงละ3ต้นเนาะ
ธรรมดาเขาจะปลูก4ค่ะแต่เราปลูกแค่3เพราะว่าถ้าเวลาถ้าเราต้องเด็ดก้านอ่ะเด็ดกิ่งแขนงอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
มันเกิน
แต่เอื้อมยาก
ใช่มันเอื้อมยากค่ะ
อ๋อ เอาแค่3พอปกติก็ 4 ก็ได้
แต่ถ้าไร่ที่เขาทำใหญ่ๆอย่างนั้นอ่ะเขาใช้น้ำหยดเขาปลูกคู่เดียวใช่ไหม
อ๋อ2 แถวใช่
เขาปลูกแค่2แถวแล้วก็ใช้น้ำหยดก็ไม่ใช้น้ำพุ่งแต่ถ้าน้ำพุ่งบางคนก็ใส่4เพราะว่าวิ่งกลางแล้วมันมาได้2ข้าง
พอน้ำพุ่งมันออกเยอะ
ใช่ค่ะมันออกเยอะแต่นี่เราก็หลีน้ำเอาหลีน้ำเอาตามที่ตัวนั้นได้ไง
ครับน้ำพุ่งนี่เขาเจาะให้เราไหมหรือ
เขาเจาะมาแล้วค่ะเนี่ย
นี่สังเกตรูน้ำพุ่งเนาะเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นรูเล็กๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่
อันนี้เรามาเจาะเพิ่มด้วยนะมันจะออกน้อยเราก็เจาะเพิ่มเอา
ก็มี เอาเข็มจิ้มจิ้มอีกทีนึงอ๋อ
ใช่ค่ะเวลาน้ำตรงไหนที่มันไม่ออกเราก็เข็มจิ้มตาม ถ้ามันแรงเกินเราก็มาหมุนอันนี้เข้า
ถ้าเรา ถ้าเปิดนี่เป็นพุ่งเป็นฝักบัวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมันจะฟูขึ้น
อ๋อ อันนี้เป็นเทคนิคเนาะ ช่วงนี้สำคัญไหมถ้าหลังจากตัดยอดนี้แล้วป้าแก้ว
เราก็ต้องพอเด็ดยอดปุ๊บเราต้องฉีดยาเลยยาลาไว้เลยเพราะว่าไม่งั้นกันเชื้อรามันจะเข้าแผล
กันเชื้อราไว้
แล้วก็ไม่อยากพอหลังเด็ดเราก็ต้องฉีดยา
กันเชื้อราเนาะ
เชื้อราแล้วก็อีก2 วันก็ฆ่าแมลง ตามลงไป
เนี่ยบรรยากาศดี
มันมีอีกสวนหนึ่งแต่ว่ามันก็เตี้ยอย่างเขาเตี้ยแบบนี้แต่เขาออกดอกแล้ว
อันนี้เพิ่งออกแตกพุ่ม
อันนี้เพิ่งตัดผม
มาเราไปดูแปลงที่ปลูกก่อนเนาะ จากต้นโตขึ้นมาอีกนิดเริ่มจะมีดอกตุมๆแล้วครับ เราไปดูอีกแปลงหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้เขาเรียกวิธีการทำอะไรนะ
เอาดินเข้าค่ะกำลังเอาดินเข้าแปลง
อ๋อ <laughs>
ดินเข้าโคน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเกี่ยเอาไถเอาเจาะมาลากเข้าลากเข้ากบหญ้า
อ๋อเดี๋ยวเอาจอบดึงเข้าในต้นอีก
ค่ะดึงเข้าเนี่ยดึงเข้าเสร็จเดี๋ยวเราลากปุ๊บเราก็จะหลบร่องกั้น
ครับ
พวกเนี้ย
อ๋อนี่อันนี้เป็นวิธีที่ไถเนาะเขาเรียกว่าไถใช่ไหม ถ้ามีรถมีเครื่องมือ
ใช่มีเครื่องมือเราก็ใช้รถค่ะ
ก็ใช้รถก็ได้ใช่ไหม แต่ถ้าเราทำไม่เยอะอย่างนักแก้วนะอยากทำเนี่ย
ใช่ ทำไม่เยอะ
ก็ใช้ไถอะไรนะเขาเรียกไถลากอย่างเงี้ยอ๋อ
เราก็ใช้ไถเอา
อ้าว ไม่ยากไม่ง่ายนะเอ้ยไม่ยากเนาะ
พอ
อยากทำนะไม่อยาก หนึ่งลองทำได้ไหม
เอาสิเอาสิ
ตรงนี้ลากยัง
อันหนึ่งลองดึงเดี๋ยวนะคะ อันนี้เขาจะกั้น ลากมากั้นร่องเพื่อไม่ให้น้ำไหลหนีไง
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะตลบร่องขึ้นตลบ
อ๋อ หลังจากที่เราไถเนี่ยปุ๊บเอาจอบเขี่ยเข้าใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
จึงได้เตียน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันจะกบแล้วดินก็จะเข้าไปอยู่ในโคนดาวเรืองมันดาวเรืองมันวิ่งพุ่งขึ้นตลอดเนี่ยรากมันอ่ะ
กล้องดูนะครับ หลังที่เรา ไถแล้วเราจะเกลี่ยดินเข้าให้มันก็จะเตียนแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มาไถซ้ำอีกทีนึง
แล้วเราก็ไถแค่ทีเดียวนั่นแหละไถเนี่ยลากทีเดียวแล้วเราเอาจอบตลบกั้นร่อง เวลาเรารดน้ำแล้วน้ำมันไม่หนีเราแล้ว
อ๋อ นะก็มีวิธีครับก็หลังจากที่เกลี่ยดินเข้าแล้วก็ ไถอีกรอบนึงเพื่อเอาดินเข้าใน ร่องใช่ไหม
กั้น
ไม่ให้น้ำออก
เอาดินกั้นค่ะเนี่ยแค่เนี้ยไถทีเดียว แล้วเดี๋ยวเราก็เอาจอบตลบ
อ๋อ อืม อ๋ออันนี้ทำเหมือนกันฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับเดี๋ยวสังเกตนะตอนที่ เราไถสองรอบแล้วก็เอาจอบเกียร์
เนี่ยเกี่ยอย่างเกี่ยอย่างเงี้ยเกี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะเกี่ยขึ้น
เนี่ย เกียร์มันเป็นนี้ครับ เท่ากับว่ามันเป็นการกบโคนต้นไปในตัวเหรอครับ
เกี่ยมันจะขึ้น ใช่ค่ะ เพราะว่าเราดาวเรืองรากมันขึ้นตลอดแหละเรากบไปถึงไหนก็
อืม
ข้างเนี้ยเราเสร็จอยู่หน่อยนึงเนี่ยเอาเข้าแล้วเนี่ย
อืม ยิ่งกบก็ยิ่งดีเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
ถ้าเราไม่เอาดินกบมันก็จะอยู่ในสภาพแบบเนี้ยหงองๆอย่างเงี้ยพอเราเอาเข้าเดี๋ยวมันก็ปุ๊บเดียวมันก็พุ่งแล้ว
ครับ นี่แหละครับมาดูครับวิธีกั้นนะครับกล้องมาทางนี้หน่อยครับจะได้เห็นเลยนะครับนะประหยัดจะทำให้ดูนะครับตะกี้เราใช้ไถ แก๊กแก๊กไปรอบเนาะ หลังจากเกลี่ยดินเข้าในร่องแปลง นะครับก็ เอาไถเปิดหนึ่งรอบเหมือนเมื่อกี้แล้วก็
ว่ามันไถรากมันจะเป็นแนวตรงไง
อ๋อทำแนวด้วย
ทำแนว
เทินดูไกลๆเลยครับนะครับ ก็เป็นคันนาให้เขาใช่ไหมป้าแก้ว
กั้นน้ำ
กัน
การกั้น
อ๋อกั้นน้ำ
เหมือนเราลากทำแนวเท่านั้นเนี่ยที่เราลากเมื่อกี้อ่ะ
ครับ งั้นระยะห่างของแต่ละแปลงเนี่ยก็ต้องสำคัญนะครับป้าแก้ว
ก็สำคัญเหมือนกัน
อันนี้ของป้าแก้ววัดไหมหนึ่งเอามือวางได้วาหนึ่ง
เราใช้จอบวัดใช้ไม้วัด
อ๋อ ประมาณเนาะ
ประมาณ
ประมาณ2 เมตรนอกจากต้นถึงต้นเนี่ยประมาณ2 เมตร ถ้าเอาแคบลำบากไหม
ถึงไหม
ถ้ามันไม่มีอุปสรรคแบบว่าน้ำท่วมหรืออะไรเราก็1 เมตร
อ๋อ
ไม่อันนี้ถ้าเราทำกว้างรถไถมันเข้าได้
ถ้า อ๋อทำกว้าง
ถ้าเราทำแคบเราก็ต้องเอาไถพันนี้ดึงไม่ได้หยุดเราก็ลำบากเรา
อ๋อจะเหนื่อยต้องใช้เครื่องมือไม่ได้
เหนื่อย อีเนี้ยมันไถแล้วแต่ทีนี้ฝนมันตกทับเราก็เลยต้องมาไถเล็กดึงอีก
อ๋อ
ถ้าธรรมดาเราไถใหญ่ดึงแล้วเราก็
อันนี้เรารถไถเดินตาม
ไถเดินตามอ่ะ ใช่แล้วเราก็ดึงเข้าเลย
ทำงานได้
แต่นี่เรารถไถเดินตามไม่ได้ไง
ก็มีวิธีการแก้เนาะรถไถเข้าไม่ได้เราก็ต้องเอาเนี่ยเครื่องมือ พาราจอบเนี่ยคุยเข้า <laughs> นาหยัดก็ได้งานเยอะขึ้นอีกนิดนึงนะครับ จากต้นที่จะออกดอกให้เรางามๆเนี่ย ก็มันมีหลายขั้นตอนเหมือนกันเนาะ ถ้าไม่ทำได้ไหมทำคันอย่างเงี้ยนะหยัด ป้าแก้ว
ไม่ทำคันน้ำมันก็ไหลออกไงคะ
น้ำมัน ไหลออกหมดเลย
อ๋อ
เวลา เรารดน้ำเยอะๆปุ๋ยมันก็ออกนะ
ควรจะทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ควรจะทำ
รดน้ำแล้วน้ำมันไม่อยู่บนร่องอ่ะ
โห ดูดิต้นอวบๆทั้งนั้นเลย อันนี้
กว่าจะออกดอกจะพุ่งไปอีกสูงเยอะนะ
กี่วันแล้วครับป้าแก้ว
กี่วัน
เดือนกี่
ไม่เคยจดเลยนะ
ประมาณเดือนกว่าๆเนาะ
เดือนกว่าๆค่ะ
ครับผมเพราะว่า
เพราะมันมางานฝน
ไปเจอฝนเยอะ <laughs> ก็เลยชะงักไปหน่อยนึงนะครับสังเกตนะครับ นี่ ดอกมาแล้วดอกโบ้ของมะแก้วเริ่มออกนะครับ
ถ้านู้นก็พุ่ง
อ๋อเริ่มออกแล้วนะครับจะออกช่อแรกเลยเนาะ ของแต่ละกิ่งนะครับ จะออกช่อแรกเลยนะครับ ถ้าไว้8กิ่งก็8ดอกใช่ไหมป้าแก้วอ๋อ
ค่ะ แต่เนี่ยมันไม่ได้8บางอันก็10เพราะเราไม่ได้นับหรอกเราก้มไปเราก็เด็ดให้มันเสมอไปแค่นั้นเอง
นี่ฮะ มา นี่ครับเป็นไซโบที่ออกมาเป็นดอกแรกนะ
เรากะเอากะเอา
อันนี้ปุ๋ยให้มากี่รอบละ
โอ้ยให้มา
ตั้งแต่ปลูกประมาณ
ประมาณ 4-5 รอบเพราะว่าพอเวลาเราโรยปุ๊บฝนเทไปหมด
ครับ อ๋อ
ปุ๊บเราก็ต้องใส่อีก
<laughs> ฝนล้างเอาไปหมดนะ
ใช่ฝนล้างไปหมดค่ะ
ฝนก็เป็นอุปสรรคเนาะทำให้ชะงัก
ค่ะ
ปุ๋ยก็เอาไปใช่ไหมครับผม เราก็ต้องมาทำแนวกั้นหรือคันนาอย่างที่นะหยัด
จริงๆถ้ามันนั่นก็อยู่เราสัก3หน3ครั้งก็พอแล้วถ้าว่าน้ำมันไม่ลากของเราไปอ่ะ ตอนอยู่ช่วงเนี้ย
อันนี้รวมทั้งหมดประมาณกี่ต้นนะครับป้าแก้วที่ปลูกล็อตนี้
3 ตรงนู้นด้วยเปล่าคะ
ใช่ใช่
6,000 ต้นค่ะ
6,000 ต้นใช้ปุ๋ยถึงกระสอบไหม
ยังไม่หมดกระสอบอ่ะ
ยังไม่หมดกระสอบนะครับผม
ไม่หมดเลยค่ะ
นะครับก็ถือว่า ทยอยใส่น้อยๆ
ค่ะ
แต่ใส่บ่อยๆเอา
ค่ะใส่บ่อยๆเอา
ถือว่าสวยนะครับ
เพราะว่าถ้าบางทีถ้าเราใส่ไปเยอะแล้วน้ำออกไปหมดเรา
อันนี้จะเข้าฤดูหนาวแล้วเนาะ
ค่ะถ้าหนามก็ยิ่งจะเตี้ยเราต้องรีบทำให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันแค่56 วัน
56 วันจากหลังปลูกนะ
ใช่ ใช่แต่เนี่ยมัน60 วัน60 กว่าวันเพราะว่ามันติดฝนมา
ครับ ครับ ก็ถือว่า
ถ้าหน้าหนาวเราช้าเราก็ไม่ทัน ดอกออกมาแล้วต้นยังเตี้ยยังทำหญ้าไม่เสร็จยังอะไรเงี้ย
ครับ หน้าหนาวดีไหม
หน้าหนาวดีกว่าพวกถ้า
การปลูกดอก ดี อ๋อ
เป็นทำเองเนี่ย
มันอากาศมันสม่ำเสมอ
หน้าหนาว
อ่า
แป๊บเดียวก็ออกดอกแล้วดอกก็เสมอหมดอย่าง8นี้เราก็อยู่ก็8
เออ
มันไม่เหมือนแต่ว่ากิ่งล่างมันจะไม่ได้มันไม่ค่อยได้เป็นโบ้เท่ากันหน้าฝน
เออ
อันนี้ออกมาแล้วเดี๋ยวข้างๆมันก็ใหญ่ตามกันไปแต่อันนี้คือ
อ๋อ
มันเตี้ยเราก็ต้องเด็ดไงเราก็ต้องเด็ดแขนงออกเงี้ยมันก็จะลงไปเยอะ
อืม อ๋อ แขนงก็ต้องเอาออก
แขนงก็ต้องเอาออกเพราะว่ามันเตี้ยแล้วก้านคอมันสั้นเขาไปกำลำบาก
อ๋อ อือฮะ อ๋อ
เขาต้องไปเสียบไม้ถ้าบางคนก็เสียบไม้เอาได้แต่บางคนก็ไม่เสียบ
ครับ
เราก็ต้องมานั่งเด็ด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 
อันนี้ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเด็ดแขนงข้างดอกให้ก้านดอกยาว
ค่ะ ค่ะแต่สวนเขาธรรมดาเขาไม่เด็ดกันแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่เด็ดกันแต่เราอะเราเด็ด
ไม่ต้องเด็ด
<laughs> เพราะว่าแม่ค้าของเราเขาอยากได้ที่มีก้าน
<laughs> ตามใจลูกค้าทุกขั้นตอนนะครับสวนป้าแก้วนี่สุดยอดมากครับ
ตามใจลูกค้า
มาดูแปลงนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะ
ค่ะ
อันนี้เขาจะไวหน่อยนึงนะครับ
อันนี้ไวค่ะปลูกพร้อมกันแปลงนู้นแต่ว่าอันนี้ออกแล้ว
จะไวนึง อันนี้ที่เห็นซึ่งตุมๆแต่นี้เขาแตก อะไรแล้วก้านขึ้นสูงแล้วครับ
ค่ะ
ต้นนี้ให้เป็นสี
สวยอ่ะสวยสวยป้าแก้วบอกบ้าง8บ้างอย่างขั้นต่ำคือ 8หรือ
แต่ค่ะ แต่ค่ะ
10นะ
ค่ะ
ฮะอันนี้ไซโบที่ออกมานะครับผมก็ถือว่า อีกไม่อาทิตย์หน้าหรือ2อาทิตย์เนี้ยก็คงจะได้เก็บกันนะครับ 2 พระ
ค่ะ ประมาณ 2 อาทิตย์นะ2
ได้เก็บกันนะครับเพราะว่าดอกน้องเขาเริ่มออกแล้วนะครับผม ถือว่าสวยไหมป้าแก้วตอนนี้
ก็สวยนะคะก็ว่าสวยนะ
ถือว่าถูกใจแล้วเนาะ
ก็ถือว่ามันก็ดีอยู่นะเนี่ย
ผมไม่เห็นอีกอย่างหนึ่งคือเชือกที่กั้นป้าแก้ว
มันหน้ามันจะหนาวแล้วค่ะมันไม่ต้องใช้กั้นแล้ว
อ๋อถ้าก็ว่าหน้าหนาวนี่มีข้อดีอย่างคือ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องดึงเชือก
ใช่ค่ะไม่ต้องมาคอยหาหลัก
อ๋อ
ไม่ต้องมาหาหลัก
โอ้อันนี้
มันเตี้ย
เพราะว่าต้นมันจะไม่สูงใช่ไหม
มันเตี้ย มันหนาวมันใช้เวลาแป๊บเดียวเองเราต้องรีบอย่างเดียว ดอกเสมอแต่ว่าดอกใหญ่มันจะไม่ค่อย
แล้ว ครับ
แล้ว
ได้เยอะ
ปลูกช่วงหน้าหนาวก็สบายหน่อยไม่ต้องมาขึงเชือก
ใช่
แล้วก็นะแก้วถ้า การเก็บดอกนะเก็บได้หลายรุ่นเหมือนหน้าฝนไหม
มันก็หลายรุ่นนะแต่ว่าดอกกำเนี่ยไม่ค่อยหลายรุ่นเท่าไหร่
เหมือนกัน อ๋อ
เพราะว่าต้นมันเตี้ยเนาะ
ก็คือดอก ครับ
<laughs> เตี้ยของสูงอะ
<laughs> ใช่ ก็ปริมาณการได้ผลผลิต
ใช่ถ้าเนี่ยถ้าเป็นหน้าฝนนะมันก็จะได้ดอกกำหมดอย่างเงี้ย1
ครับ
2 3 4พอดอกใหญ่ได้แล้วมันก็ได้หมดแต่ถ้ามันเป็นหน้าเนี้ยถ้าเราเด็ดมันเตี้ยนะสมมติเราเด็ดดอกไปละ
อ๋อ ก็ไม่ต้องเด็ดแล้วคือแก้วเสียดายมัน
ก็คอมันสั้นเราคนเขาจะเอาไปกำอ่ะ
กะตัดแค่พอ
เขาก็บอกว่ามันไม่มีก้านอีก
เสียบไม้เอาเนาะ
<laughs> ถ้าแม่ค้าพูดง่ายๆก็ดีดิแม่ค้าบางคนก็โอ้ทำไมไม่มีก้านเลยแหมพ่อกระดาวกรุงเทพเลยเอาอีกแล้ว
เพราะว่าถ้าเด็ดไป
เราเป็นดาวบ้านเราไม่ใช่ดาวกรุงเทพ จะต้องมีก้านให้เขาหน่อย
โอเค งามงามครับ
เนี่ยเวลาเราเด็ดแล้วมันก็จะมีก้านยาวนะ แต่ดอกร้อยมันเยอะนะดอกร้อยถ้าเราเด็ดก้านออกกับดอกร้อยข้างล่างออกเต็มดอกร้อยเยอะมากเลยนะ
จะ ครับ ถ้าประโยชน์ของการเด็ดก้าน
ใช่
ดอกร้อยจะเยอะอ๋อก้านก็จะยืด
ใช่ค่ะ ดอกร้อยมันจะดกเพราะว่ามันจะลงอั้นลงไปเลี้ยงข้างล่าง
อืม เท่ากับว่าน้าแก้วเน้น
เอาดอกกำให้มันได้เนี่ย8
ดอกกำ
9 ดอก10 ดอกเนี่ยอย่างเนี้ย ดูเลยคุณดูสิเนี่ยมันเล็กมันกี่ดอก1
ครับ
2 3 4 5
ดอก
6 7 8 9 9 ดอก
9 ดอกดอกละกี่บาทนะป้าแก้ว
9 ดอกเดียว ดอกละบาท
บาท
ดอกละบาท ไม่แน่นะ อาจจะ
ขึ้นก็ได้นะขึ้นอาจจะ2 บาทก็ได้นะปีนี้นะแต่ถ้าผมมาซื้อนี่อย่าถึง2
แล้วแต่
บาทนะ <laughs> นะครับผม โอ้วันนี้ก็ถือว่าทำงานช่วงเช้าๆนี่สบายเนาะ
ส่วนแก้วขายราคามิตรภาพ
ครับ
ลูกค้าประจำเยอะ
ก็คือเนี่ยครับสวนป้าแก้วเป็นสวนที่ ตามใจลูกค้านะครับราคามิตรภาพนะครับคุยกันเองนะครับก็สองคนตายายที่เขาทำกันนะครับก็คือ
เราไม่มีแรงงานค่ะไม่มีแรงงาน
ซื้ออยู่ได้คนขายก็อยู่ได้
อยู่ได้ทั้งคนขายและคนซื้อนะฮะ
คนผลิตจะ
ใช่นะ ก้านมันยาวก้านมันสั้น
ใช่ก้านมันยาวไง
ครับ ป้าแก้วนี่
เวลาเขาไปเขาไม่ต้องบางเจ้าเขาไม่ใช้ไม้อ่ะ
ครับโคนต้นเราจะต้องกบอีกไหมครับ
อันนี้ก็ต้องกบค่ะเนี่ยยังไม่ได้กบเลย
อ๋อ
แค่แหวกให้น้ำไหลออกไปถ้าธรรมดาเนี่ยเรารถไถแล้วเราก็เลยดึงได้ไม่ต้องไถเล็กแต่นี้เนี่ย
ครับ อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้กบเนาะ
มันแน่นซะแล้ว เนี่ยฝนมันตกทับ
ดีรากเขาก็เริ่มจะออกมาอีกแล้วถ้าเรากบเขาก็จะออกขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูลองสังเกต
ดาวเรืองอ่ะมันขึ้นรากมันขึ้นข้างบนอย่างเดียวมันไม่ลงข้างล่างหรอก
นี่ฮะ สังเกตครับรากเขาเต็มไปหมดเลยครับ
ลองถอนลงมาสิมันไม่มีรากลงข้างล่างหรอกมีไม่หน่อยเดียว
นะครับ ถ้าต้นไหนที่ดินกลบนะครับโอ้โหรากจะแน่นมากครับ งั้นคนที่ปลูกดาวเรืองเนาะก็ควรจะกบ ยิ่งกบบ่อยยิ่งดีใช่ไหมนะหยัด
ค่ะ
อ๋อกบอย่างนี้ครับก็ ยิ่งกลบสูงรากก็จะออกสูงใช่ไหมครับ
ต้นก็สมบูรณ์มีแรง
ครับนายหยัดบอกว่าต้นก็สมบูรณ์นะมีแรงแข็งแรงด้วย นะครับกบไปครับ จะทำให้เพิ่มแม่ครัวให้กับเขา หาอาหารใช่ไหมทำอาหารให้รากให้ต้น
ก็ พันนั้นดอกมันนี่นะดอกมันอะไรแต่พวกนี้เห็นป่ะดอกมันอะตูมมัน
มาดูอีกสายพันธุ์หนึ่งครับผม
ตูมเพิ่งออกอะดอกมันจะใหญ่กว่ากันเห็นไหมตูมมันเนี่ย
โอ
แต่นั้นดูตูมมันจะเล็กที่มันเพิ่งออกอะ
้ อันนี้สายพันธุ์นี้
ใช่
ก้านดอกหรือถ้วยดอกเขาอะกลวยดอกจะใหญ่ใช่ไหม
ถ้วยใหญ่
อ๋อคอดอกเขาใหญ่ๆเนาะ อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะฮะ ก็คือมีหลายสีเลยใช่ไหมสวนพระแก้วนี่หลากหลาย
มีสองสีค่ะ
สองสี
มีสองสี
มีสีเหลืองไข่ใช่ไหม
มีดาวไข่กับดาว เข้ม เหลืองทองเหลืองทองเข้ม
เอาละเดี๋ยวเราไปดู
หก
ก่อน โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมครับ โอ้โหละลานตาเลยครับ วันนี้เราติดตามถึงขั้นที่ จะมาตัด มีดแรกนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกในการตัดนะครับโอ้ยทั้งสีเหลือง ลองดูว่าประมาณกี่เซน
ใช่ไหมเอ้ย 20
12 เซน
228
มา12 เซนครับ อันนี้ไกลเริ่มตัดวันนี้เป็นวันแรกถือว่าประเดิมเลิกประเดิมชัย โอ้โห นี่ อันนี้นะแก้วกำลังตัด ประเดิมเลิกให้ เกษตรกล้วยๆนะครับ โอ้ยสวยสี ปริมาณดอกเยอะมากดกมาก แล้วที่สำคัญครับ ใหญ่มากครับ
เยอะแต่นั่นไม่มีไส้แล้วสีเหลืองอะเนาะ
นี่แล้ว นี่แหละ ปลูกแบบบ้านบ้าน
อันนี้มันหนาเนาะ
แต่ไม่ได้ เอาภาพเป็นการตัดสินนะครับดูสังเกต ดอกจะแน่นหนา กลมนะครับ ขั้วฐานก็ใหญ่นะครับจนหุ้มหมดไม่เห็นขั้วฐานแล้วครับ ก็คือจะมิดเลยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับอันนี้เป็นสีส้มทอง นะครับก็ นี่เราพามาให้ดู สีเหลืองดอกคูณนะครับ น้าแก้วจะปลูกสองสีครับเป็นสี เหลืองไข่หรือว่าสีเหลืองดอกคูณนะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นมีดแรกนะครับ ก็ถือว่า น้าแก้วว่าจะเก็บได้เป็นเดือนกว่าๆหรือ2 เดือนเลยแต่ถ้าเราดูแลบำรุงดีนะครับ อันนี้แหละครับ สังเกตต้นนะครับจะเข้าช่วงฤดูหนาวครับ จะไม่สูงเท่าไหร่ครับก็จะ อยู่ประมาณ เอวของเกษตรกล้วยๆนะครับเอว อยู่ประมาณเอวนะครับ แก้ว่าถ้าเป็นเข้าฤดูฝน ต้นจะไม่สวยแต่ดอกจะสวยนะฮะ นี่ฮะอันนี้เป็น เนื้อที่ที่น้าแก้วปลูกตรงนี้ ประมาณ ไร่กว่าๆเกือบ2 ไร่ นะครับก็มีอยู่2สี นะครับปี การปลูกของน้าแก้วนะครับจะไม่มีกั้นรั้วนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับเข้าหน้าฝนน้าแก้วบอกว่าต้นเขาจะไม่สูงไม่ต้องทำรั้วก็ได้ครับ อันนี้อีกประมาณ วันหรือ2 วันก็ จะตัดแล้วนะครับ อันนี้ถือว่ากำลังได้ที่ครับเหลือใจอีกนิดนึง เหลือใจอีกนิดนึง ความกว้างของดอกก็อยู่ประมาณ10 เซน11 เซน12 เซนนะครับ โอ้ นะครับ มาดูมุมนี้บ้าง นะฮะ นี่ครับการตัดยอดจะมีประโยชน์ ก็คือ เราจะได้เห็นว่าเราจะได้ดอกโม่กี่ดอกนะครับอันนี้อย่างต้นนี้ครับ สมบูรณ์นะฮะ ลองดูโคนต้น และการกบโคนที่เราให้ดูวันนั้นนะครับ ก็จะทำให้ รากนะครับ ก็หาอาหารได้เยอะขึ้นรากก็เยอะขึ้นนะครับ ดูครับลำต้น สวยงามครับ นี่ครับ ก็อยากได้เทคนิคดีๆครับโทรมาคุยกับน้าแก้วนะประหยัดได้นะครับ เราก็จะมี เบอร์โทรนะครับ มีข้อมูลดีๆนะครับ ให้กับ คนที่สนใจเนาะ พี่น้อง ที่สนใจในการทำเกษตรในการ ปลูกดอกดาวเรือง นะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยครับ โอ้ดอกแน่น นะฮะ ต้องอธิบายด้วยภาพครับผมก็เกษตรกล้วยๆ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับตอนนี้นะแก้วก็ตัดดอกเป็นที่เรียบร้อยครับเดินเข้าบ้านนะครับผม ก็ถือว่าเอาฤกษ์เอาชัยเป็นอย่างดีครับวันนี้ ก็ถือว่าเป็นการตัดมีดแรกของน้าแก้วนะครับ ในวันแรกนะครับ โอ้โห นะครับ เสร็จก็จะพาชม เรื่อยๆครับแล้วสังเกตนะครับ เตียนนะครับจากที่เราไถกบร่องนะครับ ข้างร่องก็จะเตียนสะอาดครับจะ ไม่มีหญ้านะครับแล้วก็จะไม่ แก้วบอกว่าจะไม่มีโรค แมลงก็จะรบกวนน้อยนะครับผม นี่สังเกตครับ ที่นายหยัดใช้ ไถ ดึงนะไถชักนะครับ ชักร่องกบ อันนี้ก็กบเป็นรอบที่2แล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังให้น้ำหยดนะครับท่อน้ำหยด นี่ครับ เป็นท่อขนาดนิ้วครึ่ง นะครับใส่ เทปน้ำพุนะครับ เทปน้ำพุนี้ก็จะมีรูเจาะนะฮะ เจาะรู ให้พุ่งเป็นฝักบัวเลยครับ ก็จะชุ่มชื่นสังเกตแปลงของน้าแก้วจะชุ่มชื้นมาก นะจะชุ่มชื้น แล้วแก้วจะรดช่วง เช้าเย็นนะครับผม นี่ นะครับตอนนี้ก็ กำลังจะโตนะครับสังเกต กลวย เขาเรียกอะไรครับฐานของดอกจะใหญ่มากครับ จะแสดงว่า ถือว่าดอกเขาจะใหญ่นะครับจะโตนะครับถ้าฐานดอกใหญ่ ก็ใหญ่ตามฐานนะครับ อันนี้นะครับผม ถึงแม้ว่าการปลูกการเพาะ แบบบ้านๆแบบโบราณแบบที่น้าแก้วเคยและน้าหยัดพูดนะครับแต่ผลผลิตที่ออกมาได้คุณภาพจริงๆนะครับ แล้วก็ต้นทุนต่ำนะครับในการทำก็ใช้ แรงงานแค่2คนน้าแก้วและน้าหยัดเท่านั้นนะครับ ก็เป็นธุรกิจครอบครัวนะครับ ล็อตหนึ่งล็อตหนึ่งนะครับ ก็ลองคูณดูครับอย่างดอกนี้ครับที่น้าแก้วส่งให้กับ ก็ บาท20 ตังค์เท่านั้นเอง บาท20 ตังค์นะฮะ อันนี้ก็เริ่มจะเก็บได้เป็นมีดแรกนะ พรุ่งนี้ก็จะทยอยตัดนะ ก็มีหลายๆรุ่นนะครับ โอ้โห ก็เรื่องราวดีๆของดาวเรืองในวันนี้นะครับ ในแปลงของน้าแก้วน้าประหยัดนะครับ ก็ ให้ดู กันอิ่มๆเต็มอิ่มเลยครับ นะครับ นะฮะ เสมอกันครับทุกแปลงครับ แปลงหนึ่งก็อยู่ประมาณ50 กว่าเมตรนะครับยาว50 กว่าเมตร ตอนนี้ของน้าแก้วมี1 2 3 4 5 6 6แปลงนะครับที่กำลังออกดอก แล้วตรงริมนู้นนะครับ กำลังเริ่มเป็นกลวยนะครับ กลวยกำลังจะโตนะก็จะเป็น ไซส์นี้ครับ ก็อีก4แถวนะครับ แล้วก็มาดูกันครับ เรื่องราวดีๆกับเกษตรกล้วยๆจะพามาให้ท่านผู้ชมได้ ดูได้ศึกษาได้เป็นความรู้ ในการชมในการดูนะครับ ใครอยากสอบถามรายละเอียดผ่านเกษตรกล้วยๆก็ยินดีครับผม หรือจะผ่านนักแก้วนักหยัดเลยก็ได้เลยครับทางนักแก้วนักหยัดใจดีมากครับ10 กว่าเซนประมาณ 11-12 เซนนะครับ อันนี้จะบานได้อีก2 วันถึงตัดได้ นะครับผมวันนี้หนึ่งเกษตรกล้วยๆก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีและขอบคุณ แฟนๆเกษตรกล้วยๆทุกท่านนะครับ แล้วขอบคุณน้าแก้วน้าหยัดที่ให้ทางรายการเกษตรกล้วยๆได้มาถ่ายทำได้มาความรู้นะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ ในการปลูกดอกดาวเรืองนะครับ เพื่อเลี้ยงชีพนะเพื่อเป็นพืชเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีวันกันยามเย็นครับบ๊ายบาย ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ แล้วเจอกันในช่วงต่อไป ครับเกษตรกล้วยๆ